สวัสดีค่ะ อิงออน Orawan Samersuk ค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 อยู่ที่ม.อุบลค่ะ เป็นเด็กฝึกงานขอบตาดำรุ่นที่ 3 ค่ะ 3 เดือนผ่านไปแล้วนะคะ เราก็ฝึกงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในการฝึกงาน 3 เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากจะบอกเลยว่าสนุกมากๆค่ะ ตอนเราตื่นมาจะมาฝึกงานแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้คิดรู้สึกว่าต้องมาทำงาน ต้องมา หรือต้องมีงานที่ต้องทำเหมือนเราอยากมาเจอพี่ๆ อยากมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับพี่ๆ อยากรู้อะไรก็อยากถามกับพี่ๆอะไรเงี้ย รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ สิ่งที่คาดหวังไว้ตอนแรกคือเราแค่อยากทำ production ใช่ไหมแต่พอมาฝึกงานจริงนี่คือได้ทำทุกอย่างเลย ได้ทั้งรู้เรื่องเขียนบท ได้รู้ถึงการถ่ายทำรู้ทุกอย่างมากกว่านั้น แล้วก็ได้ตัดต่อด้วย เราไม่เคยคิดจะตัดต่อเลยนะพอมาฝึกงานที่นี่เนี่ยได้ตัดต่อนี่คือเป็นสิ่งที่ได้มากกว่าที่เราคาดหวังไว้จริงๆ มันต่างจากที่เราคิดไว้เลย ได้รู้ตัดต่อก็คือเราได้ใช้โปรแกรมทั้ง2โปรแกรมเลยก็คือ DaVinci แล้วก็ Premiere เราได้ใช้ทั้ง2โปรแกรมเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่คิดมาก่อนว่าเราจะได้ทำ นี่แหละคือการตัดต่อนี่แหละที่เราไม่คิดว่าทำมันได้ เพราะว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันยากอ่ะมันจะรวนไปหมดเข้าใจมุมมองของคนตัดต่อแล้วว่าเป็นยังไง การวางแผนอะไรต้องคิดดีๆ คิดเยอะ ๆ แล้วก็รอบคอบสติต้องมี ที่ท้าทายที่สุดสำหรับเราคือโปรเจกต์อาหารตามสั่ง เห็นมันแค่ 2 นาทีงั้นอยากจะบอกเลยว่าขั้นตอนเบื้องหลังของมันอะยากมาก เราได้ทั้งเขียนบทกำกับตัดต่อเองอะไรอย่างเงี้ย สิ่งไหนที่เราแบบว่าคิดว่ามันง่าย แต่จริงๆมันยาก สิ่งไหนที่เราคิดว่ามันยากแต่มันง่าย มันสลับกัน ก็อย่างเช่นตอนเขียนบทเราคิดไว้แล้วว่าเราเคยทำสิ่งนี้มันง่ายไปแล้ว แต่มันยากตรงที่เตรียมตัวการทำ breakdown แต่ละอย่างอะไรๆแล้วก็จะตัดสินใจเร็วไม่คิดดีๆไม่รอบคอบอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือปัญหาของเรา เราไม่รู้อะไรเราไม่ถามอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆอ่ะเนื้อเรื่องมันยาวมาก แต่เราตัดต่อมาแค่2นาที ในเบื้องหลังลึกๆอ่ะคือมันยากสำหรับเราหมดเลย นี่คือปัญหาของเราที่ทำอาหารตามสั่งแล้วคิดว่ายาก ก็คือสติในการทำงาน แล้วก็การใส่ใจรอบคอบ คิดช้าๆใจเย็นๆกับมัน ก็ทำให้เราคัดกรองออกมาได้เป็นหนัง2นาที สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราพัฒนาได้ดีมากๆเลยคือเรื่องความใจเย็น ความใจเย็นตอนแรกๆที่เรามาเนี่ยเราจะกระตือรือร้นตื่นเต้น อยากทำอะไรใหม่ๆ มันจะดีด <laughs> นี่คือเป็นสิ่งที่เป็นข้อเสีย ทุกคนอาจจะคิดว่าการตื่นเต้น แต่บางครั้งเราต้องใจเย็นกับมันนิดนึง ใน production การทำงานสายนี้ต้องมีความใจเย็น ความรอบคอบนิดนึงแล้วค่อยๆคิดใจเย็นๆกับมันให้มากๆ ทุกกระบวนการเราต้องใส่ใจใจเย็น รู้ความคิดแนวคิดของเราว่าเราต้องทำยังไงในสาย production นี้ เริ่มอันดับแรกเลยคือพี่โบ๊ทนี่จะเป็นพี่ที่ support มากๆคนหนึ่งในการทำแต่ละอย่างคือจะช่วยเซตไฟเป็นที่ปรึกษาให้อาร์ตเป็นพิเศษเลยเรื่องการจัดเตรียมกล้องการเซตอุปกรณ์ขั้นตอน production ทุกอย่างพี่โบ๊ทจะเป็นผู้ช่วยน้องที่ดีมากๆเลยคนหนึ่งส่วนพี่มารีเนี่ยเป็นทุกอย่างจริงๆของพวกเราคุยเล่น entertain สาย entertain เลยคนนี้เนี่ยแล้วก็คือเป็นที่ปรึกษาในการขั้นตอนตัดต่อเช่นเราไม่รู้อะไรเราถามพี่มารีก่อนเพราะพี่มารีแบบใกล้ตัวที่สุดก็จะถามว่าพี่นี้ยังไงทำยังไงพี่มารีถ้าเป็นพี่มารีพี่ตัดยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือพี่มารีจะเป็นสาย entertain มีอะไรจะคุยพี่มารีก่อนส่วนพี่โก boss ใหญ่ของเราก็คือเขาจะสอนเรื่องการคิดเป็นหลักการการคิดการทำงานทุกอย่างเลยเช่นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับวิชาการหรือการวางแผนการจัดระเบียบความคิดแนวคิดของเราในมุมมองที่ผ่านประสบการณ์มานะคือเขาจะบอกเราหมดเลยคือเราอยากรู้อะไรพี่โกบอกหมดเลยสิ่งที่เราดีใจกับพี่ๆคือพี่ๆเขาเป็นกันเองเราถามอะไรพี่เขาก็บอกหมดเลยพี่เขาไม่ได้กักความรู้ไม่ได้อะไรเลย อะไรคือสิ่งที่ขอบตาดำทำได้ดีในตอนที่เราฝึกงานที่ขอบตาดำที่องค์กรนี้ดูแลเราดีหนึ่งเลยคือเป็นกันเองมากๆแล้วก็เราอยากทำอะไรพี่เขาไม่มีการห้ามหรือพี่เขาให้ทำเลยให้เราเรียนรู้เองทุกอย่างอยากรู้อะไรถามคือเขาให้เราได้ลงสนามจริงๆอ่ะโดยที่ไม่มีการห้ามหรืออะไรเราอยากทำอะไรเราได้ทำเอาเรารู้หรือไม่รู้อะไรถามทำพลาดก็คิดซะว่าเป็นบทเรียนไปนี่คือสิ่งที่ดีคือเป็นกันเองเราอยากทำอะไรเราได้มีโอกาสทำตอนนี้อ่ะไม่รู้ว่าต่อไปเราจะได้ทำอะไรเราก็ทำใส่ออกมาให้หมดเลยอะไรอะไรก็ลองไปก่อนดีหรือไม่ดียังไงก็อย่างน้อยก็ได้ทำ เรารู้สึกว่าเรามาฝึกงานที่นี่เราได้มองสาย production เปลี่ยนไปคือเรามาเรียนนิเทศศาสตร์ใช่ไหมเราก็คิดแค่ว่าเราถนัดแนวนี้เราชอบ production เราก็รู้แค่ว่าเราชอบแต่เราใส่ใจมันหรือเปล่าแค่นั้นเองพอเราได้มาฝึกกับที่นี่มันทำให้เรารู้ว่ามันต้องมีอะไรที่คิดเยอะต้องมีการใส่ใจกับงานของเรามากๆงานแต่ละงานของเรามันมีคุณค่าทั้งของเราแล้วก็กับลูกค้าหรือกับคนที่เราจะทำให้เขาเราต้องคิดเยอะๆแล้วก็ใส่ใจกับงานมากเรารู้ว่าเราเก่งแนวนี้เราชอบแนวนี้เราเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไม่ใส่ใจเราทำไปมันผ่านพอเรามาดูผลงานเราอีกทีเราจะรู้สึกเสียดายแล้วก็นี่คือสิ่งที่เราคิดว่าทุกๆงานเราต้องเต็มที่กับมัน กลับมาค่ะกลับมาแน่ๆกลับมาแน่นอนเพราะว่าตอนเรามาฝึกงานยังลุยกับพี่ๆเขายังร่วมงานผลงานกับพี่ๆเขายังไม่เยอะเท่าไหร่เลยยังน้อยอยู่เลยเราเลยอยากกลับมาอีกเพราะว่าตอนนี้เราฝึกงานจบแล้วใช่ไหมแต่พี่ๆเขายังถามอยู่เลยว่าจะกลับมาต่อไหมเพราะยังมีงานอีกเยอะเลยที่เรายังไม่ได้ทำด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสเราก็จะกลับมาค่ะเราจะกลับมาฝึกงาน3 เดือนที่ผ่านมาอยากจะบอกเลยเราได้รู้ในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะไม่รู้ได้ความรู้มาเพิ่มและเราบอกเลยว่าสิ่งที่เราถูกพี่เขาบอกมาหรือให้ความรู้เรามาที่พี่เขาแบบไม่กักอะคิดเลยว่าเราจะไปใช้ตอน final ปี 4 แน่นอนอะฝากติดตามด้วยนะคะผลงานปี 4 ของเราผลงานโปรเจกต์จบของเรานะว่าจะไปในทิศทางไหนแล้วก็จะออกมาเป็นยังไง จากที่เรามาฝึกงานกับพี่ๆขอบตาดำนะคะสิ่งหนึ่งเลยที่เราได้ตอนฝึกงานมามี2คำที่เราจะจำเลยสิ่งไหนที่เรารู้แล้วเราทำมันจะไม่ผิดแต่สิ่งไหนที่เราทำแล้วเราไม่รู้มันจะผิดส่วนประโยคที่2ที่เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องกักความรู้เพราะว่าตายไปยังไงเราก็เอาไปไม่ได้เราจะกักความรู้ไว้ทำไมอะไรเงี้ยจำเลยตอนฝึกงานนี่คือสิ่งที่เราได้ข้อคิดจากฝึกงานมี2คำนี้แหละที่เราจำได้ก็ฝากติดตามผลงานต่อไปของเราในช่วงมหาลัยด้วยนะคะว่าจะเป็นผลงานอะไรเด็กฝึกงานขอบตาดำรุ่นที่3ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย เจอกันโปรเจกต์ปี4
สวัสดีครับ ผมโบทขอบตาดำ
สวัสดีค่ะ ชื่อมะลินะคะ
สวัสดีครับผมสิทธิโชคมิควัฒน์ครับชื่อเล่นชื่อตะโกครับ
ก็รู้สึกสนุกดีที่มีเด็กมาฝึกงานด้วยก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กับน้องๆที่ฝึกงานก็ไม่รู้จะบอกยังไง
รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยดีหมดยกเว้นวันนี้แหละที่มานั่งทำไมเนี่ย หยอกหยอกก็น้องมีความกระตือรือร้นดีอันนี้จากใจเลยนะกระตือรือร้นในหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายแล้วก็มีความใฝ่รู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้
ก็น้องๆก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะได้บางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้ว่าได้อะไรนะฮะแต่ว่าน้องมีความมุ่งมั่นที่อยากจะเรียนรู้งานสาย production นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องมีความรู้และพื้นฐานในการที่มาอยู่แล้วแล้วก็มีจุดมุ่งหมายว่าจะเอาอะไรก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
อาหารตามสั่งคลิปนั้นที่น้องๆพากันทำเองโดยที่ผมไม่ได้เข้าไปช่วยอะไรเลยเนื่องจากว่าปล่อยให้น้องทำกันเองให้น้องใช้ความคิดของตัวเองแค่จะรอดูด้วยว่ามีปัญหาอะไรน้องจะปรึกษาไหมก็ให้น้องมาถามได้ตลอดอย่างนี้
ดีทุกอันนะเพราะว่าน้องมีความเข้าใจในการตัดต่อมีความเข้าใจในการขยี้มุกถ้าเป็นพวกคอนเทนต์เนาะมีความเข้าใจในการแบบ create แต่ละเรื่องออกมาด้วยความที่เราอยู่ในสายนี้หรือเปล่าแต่ไม่รู้แต่ว่าดีที่ทำมาทั้งหมดอ่ะดีอยู่
ทุกคนดีไม่เหมือนกันครับอย่างเช่นถ้าพูดถึงเรื่องความชอบก็คือถ้าเป็นเอาเรื่องของน้องอาร์ตคือตากล้องนะฮะ DP เราก็คือน้องอาร์ตจะเป็นมุมกล้องที่มีความสวยงามคือมีการรู้มีจิตวิญญาณในการที่ว่าจะถ่ายเอาอะไรเรื่องเพราะตากล้องเนี่ยต้องมีคุณสมบัติด้านนี้อยู่แล้วในเรื่องของว่าจะถ่ายอะไรจะถ่ายยังไงจะถ่ายเอาอะไรนะครับน้องสามารถคิดเฟรมภาพได้ออกมาได้ดีครับผมโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปบ่งบอกน้องได้เลยมีความเป็นตัวเองสูงครับ ส่วนอิงออนก็เป็นคนที่คิดหรือเป็นคนที่รังสรรค์ผลงานหรือถ้าพูดถึงในเรื่องของครีเอทีฟก็น้องทำได้ดีมากๆครับเรียนรู้งานไว
มีสติให้มากในการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ช่างทุกคนต้องมีสติคนต้องทำงานอย่างมีสติเท่านั้นไม่งั้นงานคุณจะล่ม
ก็ สิ่งที่แนะนำเลยก็คือ อย่าขี้เกียจแค่นั้นเพราะว่างานที่เราจะทำน่ะมันเป็นงาน production ที่เราไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่เดียวไม่ทำงานหน้าเดียวพูดง่ายๆก็คืออย่าขี้เกียจในที่นี้คือเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราตั้งใจทำแม้แต่เขาให้เราไปกวาดสถานที่หรือจัดพ็อปจัดฉากจัดอะไรอ่ะเราก็ทำหน้าที่ตรงนั้นอ่ะให้มันเต็มที่
ก็พูดคำเดียวฮะสติครับผมทำอะไรต้องมีสติทั้งหมดครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับผมทุกอย่างจะออกมาสวยงามเพราะทุกคนมีศิลปะคือมีความเป็นจิตวิญญาณของการเล่าอยู่แล้วครับประมาณนี้ก็คืออยากให้น้องมีสติคือทำอะไรให้แบบไต่ตองดีๆในเรื่องของความรู้เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอันนี้ไม่ฝากแล้วกันเพราะทุกอย่างเราต้องเรียนรู้ใหม่อยู่แล้วแต่ว่าที่จะฝากก็คือการมีสติครับผม
ถ้าน้องชอบที่นี่ก็กลับมาได้ครับที่นี่ยินดีต้อนรับเสมอแล้วก็ฝากถึงน้องๆที่กำลังขึ้นปี 4หรือว่าจะออกฝึกงานในรุ่นถัดไปถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางขอบตาดำได้ครับ
อยากให้กลับมาทำงานด้วยกันจริงๆอันนี้พูดจริงๆเลยก็รู้สึกแบบไม่ดีหน่อยเพราะว่าตอนน้องมาฝึกงานด้วยงานมันก็ยังเข้าไม่เยอะเนาะก็ได้ไปแค่แบบงานกิ๊กก๊อก หรือว่าบางครั้งเราอาจจะคาดหวังว่าพวกพี่ถ่าย MV ใช่ไหมพวกเราก็จะได้ออกกองออกอะไรออกนู่นออกนี่ซึ่งมันตรงกับเดือนเมษาพฤษภามันอยู่ในช่วงเขาไม่ค่อยถ่ายกันฝากทิ้งท้ายก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆเลยนะคะไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหนฝึกงานที่ไหนถ้าได้ทำผลงานถ้าได้สร้างงานก็ฝากทุกคนติดตามของน้องอิงออนน้องอาร์ตด้วยส่วนของพี่ก็ขอบตาดำโปรดักชั่นนะคะฝากไว้ด้วย
เป็นคำถามที่หลายๆรุ่นถามผมผมก็จะตอบเสมอว่าทุกคนผมอยากทำงานร่วมด้วยทุกคนครับไม่ว่าแต่แค่เด็กฝึกงานรุ่นนี้หรือรุ่นไหนๆก็คืออยากร่วมงานด้วยทุกคนครับผมครับเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่มีความคิดมีความครีเอทีฟที่สูงมากใช่ครับเพราะทุกวันนี้เด็กมาฝึกงานผมก็เรียนรู้กับเด็กด้วยเรียนรู้กับทั้งคนใหม่คนเก่าเราเรียนรู้หมดเราไม่ปิดกั้นครับผมรู้สึกว่าน้องๆก็สุดยอดเหมือนกันครับก็เลยคิดว่าน่าจะได้ร่วมงานกันไม่ช้าก็เร็วๆนี้ครับผมขอฝากขอบตาดำโปรดักชั่นที่นี่นะครับที่เป็นพื้นที่ที่ไม่ปิดกั้นความรู้หรือใครอยากจะมาเรียนรู้อะไรหรือใครอยากให้เราไปทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารด้วยมัลติมีเดียอะไรก็ทุกรูปแบบเราสามารถรับทำได้ครับผมครับฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยของขอบตาดำส่วนใน YouTube ก็จะลงเรื่อยๆเปื่อยฮะแต่ว่าจะพยายามทำผลงานออกมาให้ชมนะฮะแต่ถ้าอยากจะจ้างงานเราก็ search เข้าไปขอบตาดำโปรดักชั่นแล้วก็เจอเบื้องหลังหลายๆศิลปินที่อยู่ในเพจเราหลายๆคนแล้วก็จะมีภาพเบื้องหลังขึ้นมานะฮะฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม